บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้แอดกะขี่มาตามแนวทางของพ่อย่ากันต่อเนาะพี่น้องเนาะ กดวันที่16เมษายน2567แล้ว เขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาตะเลขวิ่ง ส่วนตัวกันตัวร่องมันเป็น6006เนาะพี่น้อง เลขมันออก90บ่เข้าพี่น้องแต่เลขวิ่งนี่มาทั้งบนมาทั้งล่างนะพี่น้องนี่เลขวิ่ง เลขบนออก81เลขล่างออก90นี่พี่น้องนี่60นี่6กลับหัวเนาะพี่น้องเนาะเป็น90เอาไปตามกันต่อพ่อเพิ่นที่อยู่ดอกที่เนาะเพิ่นเปิดประตูหน้าบ้านไว้ คือมีรถเนาะมื้อนี้ลูกเพิ่นมาจากกรุงเทพบ่เหรอ คือมีรถโอ้705สกลนครตัวนี้ โอ้พ่อย่าอยู่บ่น้อครับ มาจากกรุงเทพบ่ครับนี่ โอ้บ่คือบ่เคยเห็นซั่นดอกบ่มาจากบึงกาฬติ
มาแต่บึงกาฬ
โอ้ฮ้อนบ่ใส่ก็ได้ดอกพ่อเสียมันคือฮ้อนแท้
ใส่ไปแล้วมัน น่าเกลียดก็ นัก60กับ 82
อ่ะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ โอ้ยพ่อแปนพ่อเราว่าเขียนใน60แล้วก็06พ่อคือบ่ว่า90ซะซั่น
โอ้ยก็จักเลี้ยว
พ่อเขียนให้พ่อบอกจังใดจังไปนั่นแหม
ก็ยังมาหาเสียเอาก็ยังว่า
ใช่ไหม แต่เลขวิ่งพ่อแม่เนาะ
8 กับ 8กับ8 1
8กับ 9 81บัดของพ่อมันเป็น 82 28บัดนี้
มันเป็น 82ไป นี่โอ้ย
81บ่จับ บัด91นี่บัดมีบัดนี้19
อันตัดถิ่ม
ตัดตัวใดพ่อตัดตัวใดออกที
ตัด90กับ81แล้วตัดถิ่ม
เอา พ่อตัดออกพ่อบ่มัก1บ่บ่มัก1บ่มัก0บ่
บ่มัก1มัก0
โอ้ยแต่เลขวิ่งมันให้8กับ 9อยู่
นั่นแล้ว90ก็ตัด81ก็ตัด
โอ้ย เลยมาเอา8228เนี่ยตัวกันก็ยังเป็น6006อยู่
หาเสียเอา นั่นแล้ว แต่ว่า ซื้อ82กับ60มาไง
<laughs>
กับอัน39
แม่น39พ่อให้ผมเบิ่งอยู่ ตัวหนักกันคือ39
39
ตัวหนัก
ซึ่งนี่ไปซื้อตัว20,000นี่ โอ้ยออกมาแล้ว81เพราะว่าโอ้ยใจอ่อนโยก
โอ้ยไปออกตัวตัดบัดนี้
ไปตัด
โอ้ย อันพ่อนั่นเพิ่นว่าอยู่พ่อโมกเพิ่นว่าอยู่แต่เบิ่งเลขพ่อมันนี่ขึ้นแต้มลงแต้ม
จะหาเสียเอาก็อยู่แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยมันแน่นอนอยู่เลขวิ่ง
เออ ครับพ่อโมกเราว่านี่ ซื้อดักไว้เลยว่าซั่นเพิ่นเว้าพ่อโมกเพิ่นว่าอัน เลขพ่อย่านั่นซื้อดักเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
อัน ไปหามันนะบ่
ย่างครับว่าออกจากนี้ออกจากพ่อแล้วจังสิไปหาเพิ่น งวดนี้เพิ่นหลุดดิพ่อ
สุดแล้วบ่มีบัดงวดนี้ว่า5 กับ 0
ครับเอ้าสมาตรงกับทะเบียนรถ ลูกสาวคักแถบาดนี้ เดี๋ยวพ่อผมเขียนวันที่กัน โอ้เขียนซ่าบ่ได้ตัวนี้คือซึมคักแต่นี่ ของใหม่นี่ ปาด โอ้แลนจดจาดเลยของใหม่นี่ซึมคักเลยบาดนี้ โอ้ย โอ้มันเขียน
มันฮ้อน
บ่ครับมันของใหม่มันซึมเลยมันซึมเร็ว ขีดซ่าบ่ได้เลย
มาแล้ว เฮ็ดนักบ่ได้แล้ว นี่เลขที่มาที่ไปนะ
ครับ เลขในตารางมันน่ะ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเอาให้ FC เบิ่งกันเบิ่งก็ได้เดี๋ยว เบิ่งพ่อให้จับคู่ให้ตัวใด เดี๋ยวผมเขียนเลขวิ่งกัน วิ่ง
1 กับ 0
วิ่ง บนล่างวิ่งตัวใดพ่อ พ่อบนล่างวิ่งตัวใด
มัน
วิ่ง อันพ่อว่าหากับศูนย์ศูนย์กับหาบ่
0 กับ 5 0 กับ
ศูนย์กับหา
6อันนี้ก็0 กับ 1 1 กับ
โอ้
0อันนี้
โอ้หนึ่งก็ว่าให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์บ่ ว่าที่แรกคือได้ยินว่าพ่อว่า
เลข บักโม
วิ่งศูนย์กับหนึ่งคันจับคู่เลยพ่อวันนี้
จับคู่กันเรื่อย
โอ้หาหนึ่งอ่ะ
1 6 1 0 1
โอ้51
6 1
61
0 1
01
30
30
40
40
60 ตัวนี้มันคือ51กับ30
ตัวเน้น
แต่ว่าคันกลับนี่เป็นล่างมาได้
คันมันมาตัวกลับมันจะเป็นลางสิพ่อ
เป็นล่างหมดแต่ว่านี่ให้ตัวกงได้นี่กลับเอา
โอ้เลขอันนี้เลขในตารางมาพ่อนี่
อย่างนี้จะล่างมาแล้วนะ
เลขในตารางพี่น้องเขาก็เอา FC ไปเห็นพ่อได้ยังบ่ไป
เอาตัวมันนั่นนะมานั่นเอา
ครับเดี๋ยว อันพ่อเน้นตัวใดเน้นหาหนึ่ง
51กับ30
เน้นที่หาหนึ่งกับ30
กลับเอา
ครับแม่นอยู่ครับกลับตัวน้ำ
ครับ แต่ว่าบ่พลาดอันนี้ก็ได้รับประกันว่าบ่พลาดแต่ว่ามันซื้อบ่ถือผมบ่ถือ
โอ้ พ่อมั่นใจรับประกันว่าพลาด
พลาด
แต่เลขวิ่งพ่อนี่ขี้แม่นกอเด้
เรียกวิ่งแล้วมันถึงสูงอ่ะแต่ว่ามัน
ครับเลขวิ่งพ่อนี่คือเว้าตามตรงนะ
ประกบบ่ถือ
เพราะว่าประกบคู่นี่ก็คือ
หาประกบ หาประกบเอา
แม่น อันแม่นพ่อตัดออกก็ตัดออกนี่ก็คือถือว่าบ่เข้าเนาะพ่อเนาะ
บ่เข้า
บ่เข้า
เลข3ตัวนั่น
เริ่มตัวละเลข เลขสามตัวเลยพ่อ
นี่ เนี่ยมัน
เลขสามตัว
ทั้งเป็นหนึ่งเนาะ481เลยด้วยกัน
แต่ว่าหลักร้อยพ่อก็หลักร้อยพ่อสือกอยู่ที่หันหลักร้อยพ่อเขาที่ซีน่ะ
48483
483นั่นหลักร้อยของพ่อเขานั่นหลักร้อยพ่อ483มันเป็น481ซะบาทนี้ บาทนี้อันนี้ก็493บาทนี้
อันนั้นอัน
หลักร้อยพ่อแม่นอยู่เด้
เลขอัน
เลขสามตัวตัวไหนพ่อ
651 630
6 6 5 1
630
โอ้หลักร้อยพ่อคือ6 630
ระวังแต่เบิ้ล1144เด้อดิ
โอ้ กันไว้เนาะพ่อเนาะ
1144 เด้อเบิ้ล
กันไว้ กันไว้1144ให้เป็นตัวกันก็ได้พ่อ ตัวกัน1144เนี่ย
มัดเท่านั้น อันที่กลับไปกลับมาต้องถือ แต่ว่าที่ถืออยู่นี่ก็ได้แต่ว่า ห้ามไม่ออกตัวกลับ
บอกกลับเอาน้ำเลยพ่อกลับตัวน้ำแล้ว
กลับตัวนำเด้อ
มันว่าเขียนเอาตรงๆเลขมันว่าหลายคู่เลขหกคู่
กลับคือให้กลับสองตัวเท่านั้นเอง
เอาพ่อให้กลับตัวใดพ่อ
ให้กลับ03กับมัน15 51อันนี้เป็น51เนาะ
ครับ
อันนี้เป็น30 ให้กลับ
ขั้นกลับกับกลับ5115 3003 อันซุ่ม61
เท่านั้นการบ่
01 40 60นี่ให้เอาตรงๆมันบ่พ่อ
เอาตรง แต่ว่ามันสิบ่ถึงปานนั้นมันจะออกอยู่ในสองตัวอันนี้
เอาพ่อเพิ่นว่าสำหรับผู้ทุนหน่อยได้อพี่น้องสำหรับผู้ทุนหน่อยเอาแค่51กับ30นี่
กลับเอา
ครับกลับตัวนํกลับตัวเอาพ่อเพิ่นว่า ก็จะลืมเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวเอา ส่วนเลข3ตัวเนี่ยก็คือ651 630 6นี่หลักร้อยเนาะพ่อเนาะงวดที่แล้วหลักร้อยพ่อกับหลัก4ก็แม่นอยู่ดิ ตัวกันนี่สิเป็น1144เด้อพี่น้อง สำหรับผู้ทุนหน่อยก็คือเอา51 30ซุ่ม61 01 40 60นี่เป็นตัวกันตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวใดหาจับสลากกินแบ่งกัน ของพ่อก็เหยียบมันแตก3ตัวเด้อหลัก4ก็ หลักร้อยก็แม่นอยู่เด้อเนาะพ่อนี่เห็นบ่ หลักร้อยนี่เห็นบ่ หลักร้อย4ก็แม่นอยู่เด้อ หลักร้อย เลขวิ่งนี่มาทั้งบนมาทั้งล่าง เอาพี่น้องเบิ่งของเก่าควบคู่กับไปนำ แคปหน้าจอนะครับเด้อมักชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน ลอตเตอรี่ก็มาล่ะมั่นใจว่าพองวดนี้พ่อ
มั่นใจ
มั่นใจคือเก่า
แต่ว่า นั่นให้กลับ03กับ15
ครับ
อันกลับมันเป็นล่างเด้
อันคันมันมาตัวกลับนี่มันสิเป็นลางเลย
ล่างเลยเด้
อ๋อครับ
นี่ตัวกลมเด้ แต่มันใจแห้งคือ51เลย
โอ้ โอ้ตัวพ่อมั่นใจคักคือ51ติ
51 651
651คือพ่อมัก ตัวพ่อมัก ตัวพ่อมักนี่ได้อพี่น้องได้อเลข3ตัวคือ651นี่ เอาง่ายๆคือ5115นี่แหละ ตัวพ่อมักแห้ง
เอา อันนี้เอาไป ให้วิเคราะห์
โอ้ย เดี๋ยวผมเขียนเอาพ่อเอาขึ้นมานี่
เอาบ่ละเอาให้ไปนั่นด้วยใช้ถุงงานไปวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ
กันมักกัน เอา
เอา ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผมเอา
แต่ว่าไปของผู้อื่นก็เพราะนั่นแหละ
ครับเอา
บ่เห็นไผถึงจะคนไปก็ได้
โชคโชคมันๆเรื่อยๆแห้งปังๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ญาติพี่น้องเฮา ได้ ใส่เที่ยวสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยเฮา กดแชร์ไป เป็นสะพานบุญให้กันและกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม